เด็กชายตัวน้อยแบกน้องสาวตามหาพ่อเพียงร้องเพลงประโยคเดียวกลับทำให้เศรษฐีทรุดร้องไห้ คุณจะไม่เชื่อว่าสุดท้ายความจริงจะเป็นแบบนี้ เสียงฝนตกโปรยปรายลงบนหลังคากระเบื้องเก่าๆของหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางทุ่งนาเด็กชายตัวเล็กๆแบกน้องสาววัยเพียงสามขวบไว้บนหลังเดินไปตามถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยโคลนน้ำตาและฝุ่นผสมกันเป็นร่องรอยบนใบหน้าเขาลมหายใจหนักๆของเขาเป็นสัญญาณของความเหน็ดเหนื่อยแต่สายตายังคงมุ่งไปข้างหน้าที่บ้านของพ่อที่เขาไม่เคยพบเจอ พี่พี่จะพาไปหาพ่อจริงๆใช่ไหมเสียงนุ่มๆของน้องสาวถามในความมืดเด็กชายก้มลงมองน้องที่ห่มผ้าเก่าๆชื้นไปด้วยฝนแล้วพยักหน้า ความหวังและความกลัวผสมปนเปกันในใจของเขาพวกเขาไม่รู้เลยว่าที่ปลายทางนั้นคือความจริงที่เจ็บปวดหรือความอบอุ่นที่รออยู่ เด็กชายพากันเดินต่อไปข้ามสะพานไม้เก่าๆที่แทบจะพังน้ำฝนทำให้ไม้ลื่นและเสียงกระแทกของรองเท้าเด็กสะท้อนลงไปในลำธารเสียงนั้นเหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่ามีบางสิ่งกำลังรอพวกเขาอยู่ ทันใดนั้นเสียงเพลงแผ่วๆดังขึ้นจากปลายถนนเด็กชายหยุดฟังเสียงนั้นไม่ชัดเจน แต่มีท่วงทำนองที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงเขามองไปรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่ใกล้ นี่มันเสียงเพลงจากไหนเขากระซิบกับน้องสาว เพลงนั้นเป็นเพียงคำเดียวแต่พลังของมันกลับทำให้เขาสะดุ้งเหมือนมีใครอ่านใจของเขาอยู่เด็กชายรู้สึกเหมือนถูกดึงไปข้างหน้าโดยพลังลึกลับบางอย่าง ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความระแวงแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังความอยากเจอหน้าพ่อที่หายไปทำให้เขาก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หยุด เสียงฝนเริ่มซาลงแต่ท้องฟ้ายังมืดครึ้มเด็กชายและน้องสาวหันมองไปไกลๆเห็นแสงสว่างเล็กๆแวบออกมาจากบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่คนละฝั่งของทุ่งนา นั่นบ้านของพ่อเราไหมเด็กชายถามตัวเองแต่ทันใดนั้นเสียงเพลงก็เริ่มดังชัดเจนขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงของเด็กที่กำลังร้องเพลงประโยคเดียวซ้ำๆอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่ทำให้หัวใจของทุกคนที่ได้ยินสั่นสะเทือน เด็กชายกลืนน้ำลายพยายามก้าวเข้าไปใกล้แต่เขารู้สึกถึงความแปลกประหลาดเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่เขาไม่กล้าหันกลับไปมอง เสียงเพลงนั้นเริ่มทวีความเข้มขึ้น เด็กชายรู้ทันทีว่าไม่ใช่เพลงธรรมดามันเหมือนกับกำลังสื่อสารถึงใครบางคน และในเวลาเดียวกันบ้านหลังใหญ่ที่พวกเขาเดินไปใกล้ๆนั้นก็เริ่มเปิดประตูออกเล็กน้อยแสงไฟส่องออกมาและเผยให้เห็นชายชราผู้หนึ่งกำลังยืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าประตูน้ำตาไหลรินลงบนแก้มของเขาโดยไม่รู้ตัว เด็กชายกลั้นใจพาน้องสาวเดินเข้าไปใกล้เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ชายชรานั้นเสียงเพลงที่พวกเขาร้องกลายเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างหัวใจสองฝ่าย ชายชรามองเด็กทั้งสองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจเสียงเพลงเพียงหนึ่งประโยคกลับทำให้เขาแทบทรุดลงกับพื้นรู้สึกถึงความผิดพลาดและเวลาที่สูญเสียไป เด็กชายยืนมองด้วยความสงสัยแต่ก็ไม่หยุดร้องเพลงนั้นราวกับว่าเขารู้สึกได้ว่ามันคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ครอบครัวของเขากลับมารวมกันอีกครั้ง ฝนเริ่มซาแต่ความตึงเครียดกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนในฉากนี้กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนชีวิตตลอดกาล ชายชรายังคงยืนตัวสั่นเหงื่อและน้ำตาไหลผสมกันเป็นเส้นทางแห่งความเสียใจที่ไม่เคยมีใครเห็นเด็กชายยังคงร้องเพลงประโยคเดิมซ้ำๆอย่างไม่หยุดพลังของเสียงนั้นเหมือนสะกดเวลาให้ทุกอย่างหยุดนิ่งชายชราหลับตาลงแล้วค่อยๆก้าวเข้ามาหาพวกเขา เด็กๆนี่มัน เสียงของใครกันเขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเสียงเพลงนั้นเหมือนสะท้อนความทรงจำเก่าที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินอีก เด็กชายพยักหน้าน้ำตาไหลลงมาบนแก้มเขาน้องสาวกอดเอวพี่แน่นเขาไม่รู้ว่าทำไมเสียงเพลงแค่ประโยคเดียวถึงทำให้ชายชรานี้มีอารมณ์เข้มข้นเช่นนี้ ทันใดนั้นชายชราก้าวถอยหลังราวกับความทรงจำเก่าพุ่งเข้ามาโจมตีเขาภาพอดีตที่เขาพยายามลืมกลับผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเขาเคยทำพลาดอะไรบางอย่างจนทำให้ครอบครัวเด็กชายแตกสลาย เด็กชายเห็นความเจ็บปวดในสายตาของชายชราแต่เขาไม่เข้าใจทั้งหมดพลังของเสียงเพลงทำให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้นเหมือนพยายามบอกอะไรบางอย่าง ชายชราหันมองบ้านตัวเองมือสั่นไปทั่วหน้าเสียงเพลงนั้นยังคงก้องอยู่ในใจเขาเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยินเสียงนี้อีกครั้งเสียงของความบริสุทธิ์และความหวัง ฉันฉันคิดว่าฉันทำลายทุกอย่างไปหมดแล้วชายชราพูดน้ำตาไหลรินเด็กชายเข้าใจบางส่วนแต่ยังไม่รู้ว่าพ่อของเขาอยู่ที่นี่จริงหรือไม่ น้องสาวเด็กชายเริ่มร้องให้เธอกอดพี่แน่นขึ้นเด็กชายปลอบน้องด้วยเสียงเพลงเดียวกันราวกับเพลงนั้นเป็นแผนที่นำทางหัวใจของทุกคนให้เข้าใกล้กัน ความเงียบปกคลุมรอบๆพวกเขาแต่กลับมีความอบอุ่นแฝงอยู่เสียงฝนที่ซาไปแล้วเหมือนเปิดทางให้หัวใจของชายชราได้รับรู้ถึงสิ่งที่เขาได้สูญเสียไป ทันใดนั้นชายชราล้มตัวลงนั่งกับพื้นราวกับความทรงจำเก่าๆทับถมเขาไว้เขาพยายามกลั้นน้ำตาแต่ทำไม่ได้เสียงเพลงของเด็กชายทำให้เขาเห็นภาพของลูกๆที่หายไปและความรักที่เขาเคยทิ้งไว้ เด็กชายหยุดร้องเพลงเพียงครู่แต่สายตายังคงจับจ้องชายชราเขารู้สึกได้ว่าความลึกลับบางอย่างกำลังคลี่คลายทุกย่างก้าวและทุกโน้ตเพลงเหมือนเปิดประตูไปสู่ความจริง ชายชราหยิบมือเล็กๆของเด็กชายไว้รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสมานานเขาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าฉันฉันคิดถึงพวกแกทุกวันทุกคืน เด็กชายพยักหน้าน้ำตาไหลลงมาบนใบหน้าเขาเช่นกันเสียงเพลงเพียงหนึ่งประโยคกลับกลายเป็นสะพานที่เชื่อมหัวใจสองฝั่งที่ห่างไกลกันมานาน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าแปลกๆดังขึ้นจากทางเข้าบ้านเด็กชายและน้องสาวชะงักมือของพวกเขาสั่นด้วยความกลัวชายชราหันไปมองด้วยสายตาตื่นตกใจรู้สึกว่าความลับบางอย่างกำลังเปิดเผย แต่เสียงเพลงของเด็กชายกลับยิ่งดังชัดเจนขึ้นราวกับท้าทายความกลัวนั้นทำให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจขึ้นแม้สถานการณ์รอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด พวกเขาทั้งสามคนยืนอยู่ตรงนั้นเสียงเพลงยังคงดังต่อไปแต่ความหมายของมันเริ่มเผยชัดมากขึ้น ชายชราเริ่มเข้าใจว่าเสียงนี้คือสิ่งที่สามารถทำให้เขาแก้ไขความผิดพลาดในอดีตได้ และในขณะนั้นเองแสงไฟจากบ้านส่องสว่างราวกับเป็นสัญญาณ นำทางหัวใจของทุกคนให้ก้าวไปสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่มากว่าหลายปี ชายชรานั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าๆมือสั่นเล็กน้อยขณะที่เด็กชายยังคงร้องเพลงประโยคเดิมอย่างต่อเนื่อง เสียงนั้นเหมือนเข็มนาฬิกาที่ค่อยๆดึงอดีตออกมาจากความมืดชายชรามองภาพเด็กสองคนที่อยู่ตรงหน้ารู้สึกถึงความผิดพลาดและความเสียใจที่เขาไม่เคยเปิดใจยอมรับ ฉัน ฉันไม่ควรทิ้งพวกแกไปแบบนั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นคล้ายกับกำลังสะกดความเจ็บปวดไว้ไม่ให้ระเบิดเด็กชายรู้สึกถึงความเศร้าและความอบอุ่นที่ผสมกัน ทันใดนั้นเสียงเพลงของเด็กชายก้องขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เหมือนมีความหมายแฝงที่ชายชราต้องตีความมันไม่ใช่เพียงเพลงธรรมดาแต่เป็นคำเตือนและคำปลอบใจไปพร้อมกัน พวกแกไม่รู้เลยว่าฉันเสียใจมากแค่ไหนชายชราพูดน้ำตาไหลลงบนเสื้อเขาเกือบล้มลงแต่เด็กชายก้าวเข้าไปจับมือไว้ทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่ได้สัมผัสมานาน เสียงเพลงยังคงดังก้องอยู่ในบ้านขนาดใหญ่แสงไฟส่องให้เห็นฝุ่นละอองลอยอยู่กลางอากาศทุกสิ่งเหมือนหยุดชั่วขณะเพื่อให้หัวใจของทุกคนได้เชื่อมต่อ ชายชราลุกขึ้นเดินไปที่มุมห้องหยิบของบางอย่างออกมามันคือกล่องไม้เก่าที่ฝุ่นจับหนาภายในเต็มไปด้วยจดหมายและภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัวเด็กชายมองด้วยความสนใจและความสงสัย นี่คือของพวกเราหรือเด็กชายถามด้วยเสียงสั่นชายชราพยักหน้าน้ำตาไหลลงบนกล่องไม้ ทันใดนั้นเสียงเพลงของเด็กชายเปลี่ยนโทนกลายเป็นเรียบง่ายแต่ทรงพลังมันเหมือนสะท้อนความจริงที่ซ่อนอยู่มานานทั้งความรักความเสียใจและความหวัง ชายชราหยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาเขาสั่นมือเล็กน้อยก่อนเปิดอ่านแล้วหน้าเขาซีดไปราวกับความลับบางอย่างที่เขาไม่เคยบอกใครกำลังถูกเปิดเผย เด็กชายและน้องสาวก้าวเข้าไปใกล้มองสายตาของชายชราเต็มไปด้วยความสงสัยแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังเสียงเพลงของเด็กชายยังคงดำเนินต่อไปราวกับพยายามช่วยชายชราเข้าใจทุกสิ่ง นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ฉันทิ้งไว้โดยไม่รู้ตัวชายชราพูดน้ำเสียงสั่นด้วยความเจ็บปวดเด็กชายจับมือเขาแน่นขึ้นรู้สึกได้ว่าหัวใจของพวกเขาเริ่มเชื่อมต่อ ทันใดนั้นประตูบ้านเปิดออกอีกครั้งคราวนี้เป็นเงาของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มองเข้ามาทุกคนชะงักมือของเด็กชายยังคงร้องเพลงประโยคเดิม ความสงสัยและความตึงเครียดพุ่งขึ้นทันที ชายชรามองหน้าเงานั้นด้วยสายตาเจ็บปวดแต่เสียงเพลงของเด็กชายเหมือนสร้างกำแพงบางๆป้องกันความกลัวและความผิดหวังมันทำให้ทุกคนรู้สึกมั่นคงขึ้นแม้สถานการณ์เต็มไปด้วยความลึกลับ น้องสาวเด็กชายเริ่มยิ้มเล็กๆรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ชายชราพยายามส่งต่อแต่ทันใดนั้นเงานั้นก็เคลื่อนเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าดังก้องในบ้านทำให้หัวใจทุกคนเต้นแรง เด็กชายรู้สึกได้ว่าความลับที่ถูกซ่อนไว้มาหลายปีกำลังถูกเปิดเผยและเสียงเพลงที่เขาร้องเพียงประโยคเดียวกลับกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทุกคนเข้าใจความจริง ชายชราหันไปมองเด็กชายน้ำตายังคงไหลเขากลับรู้สึกว่าความผิดหวังในอดีตเริ่มละลายไปทีละน้อยทุกเสียงโน้ตเพลงเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างหัวใจที่ห่างกันมานาน และในขณะนั้นเองเด็กชายเห็นเงาของชายอีกคนที่ยืนอยู่ตรงประตูใบหน้าซีดเผือดและเต็มไปด้วยความเสียใจเสียงเพลงของเด็กชายเริ่มเข้มข้นขึ้นราวกับท้าทายความจริงที่ทุกคนกลัวที่จะเผชิญ เงาของชายที่ยืนอยู่ตรงประตูค่อยๆก้าวเข้ามาในบ้านเสียงฝีเท้าดังก้องทำให้ทุกคนชะงักเด็กชายและน้องสาวยืนตัวแข็งสายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่ชายคนนั้นชายชราที่ถือกล่องไม้เก่าอยู่ในมือสั่นด้วยความกลัวและความสงสัย แก แกคือใครชายชราพูดด้วยเสียงสั่นใจเต้นแรงเหมือนกับรู้ว่าความจริงที่เขาซ่อนมานานกำลังถูกเปิดเผย เด็กชายยังคงร้องเพลงประโยคเดิมต่อไปความเรียบง่ายของมันกลับยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดแต่ก็เหมือนเป็นแสงสว่างที่นำทางหัวใจของทุกคน ชายที่เข้ามาใกล้ช้าๆเผยใบหน้าที่ทุกคนรู้สึกคุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดเขายืนอยู่ตรงหน้าเด็กชายแล้วพูดเสียงแผ่วฉันฉันคือพ่อของแก เด็กชายชะงักมือสั่นน้ำตาไหลออกมาทันทีน้องสาวกอดพี่แน่นขึ้นเสียงเพลงของเขาเหมือนสะท้อนความจริงที่เขาไม่เคยเข้าใจมาก่อน ชายชรานั่งลงช้าๆหายใจลึกเขามองดูพ่อลูกที่อยู่ตรงหน้ารู้สึกถึงความเสียใจและความผิดหวังที่พวกเขาแยกจากกันมานาน มันเหมือนภาพอดีตที่พังทลายกลับมารวมกันอีกครั้ง เด็กชายยืนตัวตรงน้ำตาไหลแต่ยังร้องเพลงต่อไปทุกโน้ตที่ออกมาคือสะพานเชื่อมระหว่างหัวใจของเขากับพ่อเสียงเพลงเพียงหนึ่งประโยคกลับกลายเป็นพลังที่ไม่สามารถละเลยได้ ทันใดนั้นพ่อของเด็กชายก้าวเข้ามาใกล้เขาหยุดยืนตรงหน้าเด็กชายมือสั่นเล็กน้อยราวกับกลัวว่าความจริงจะทำให้ความสัมพันธ์นี้พังลง ฉัน ฉันคิดถึงพวกแกทุกวันแต่พ่อพูดน้ำเสียงสั่นทว่าคำพูดนั้นยังไม่จบเสียงเพลงของเด็กชายดังก้องอยู่รอบตัวทำให้คำพูดหยุดกลางอากาศเต็มไปด้วยอารมณ์ น้องสาวเด็กชายเริ่มร้องไห้พยายามกอดพ่อไว้แต่ความอับอายและความเจ็บปวดของเขายังทำให้ไม่สามารถกอดตอบได้เด็กชายจับมือพ่อไว้แน่นเสียงเพลงยังคงดำเนินต่อเป็นเหมือนกำลังใจให้ทุกคนเชื่อมต่อกัน ชายชราที่ถือกล่องไม้เก่าในมือก้มลงเปิดจดหมายฉบับหนึ่งให้เด็กชายดูภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัวอยู่ภายในมันเป็นหลักฐานของความรักที่เคยมีและความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากบ้านหลังใหญ่ทุกคนหยุดชะงักพ่อของเด็กชายค่อยๆเดินไปหยิบโทรศัพท์ตรงหน้าจอมีชื่อคนหนึ่งปรากฏชายชรามองด้วยความสงสัย เด็กชายรู้สึกถึงความตึงเครียดใหม่ที่เกิดขึ้นเสียงเพลงของเขากลับดังขึ้นยิ่งกว่าเดิม มันเหมือนพยายามเตือนทุกคนว่าความจริงบางอย่างยังไม่ถูกเปิดเผย พ่อของเด็กชายรับโทรศัพท์น้ำเสียงสั่นคลอนเขาฟังเพียงครู่เดียวแล้วหน้าซีดเงาของความลับเก่าที่เขาพยายามปกปิดเริ่มเผยออกมามันเกี่ยวข้องกับอดีตที่ทุกคนลืมไม่ลง เด็กชายมองพ่อตาโตแต่ยังคงร้องเพลงต่อไปเสียงเพลงเพียงหนึ่งประโยคกลับกลายเป็นกำลังใจและสะพานเชื่อมหัวใจที่เหนียวแน่นที่สุด ชายชรานั่งลงค่อยๆหายใจลึกเขารู้สึกถึงพลังของเด็กชายและน้องสาวที่สามารถทำให้ความเจ็บปวดเก่าๆเริ่มละลายไปเสียงเพลงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังเหมือนเปิดประตูให้ความรักและความเข้าใจไหลเข้ามา ทันใดนั้นพ่อของเด็กชายเผยความลับบางอย่างเกี่ยวกับอดีตทำให้ทุกคนต้องช็อกเสียงเพลงของเด็กชายยังคงดังก้องเป็นเหมือนการยืนยันว่าทุกสิ่งจะสามารถแก้ไขได้หากหัวใจยังเปิดรับ ความตึงเครียดในบ้านค่อยๆคลายลงแต่ความจริงยังเต็มไปด้วยความซับซ้อนทุกคนรู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่เสียงเพลงเพียงหนึ่งประโยคก็ยังคงเป็นแสงสว่างนำทาง บ้านหลังใหญ่เงียบสงัดทุกคนยังคงยืนอยู่ด้วยความรู้สึกตึงเครียดพ่อของเด็กชายวางโทรศัพท์ลงมือสั่นเล็กน้อยความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจแต่เสียงเพลงของเด็กชายยังคงดำเนินต่อราวกับเป็นแสงสว่างนำทางหัวใจ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของฉันพ่อพูดน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเศร้าเด็กชายยังคงจับมือพ่อไว้แน่นไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดนั้นกลืนพวกเขาไป ทันใดนั้นชายชราลุกขึ้นเดินเข้ามาใกล้ทุกคนเขายกกล่องไม้เก่าขึ้นเปิดออกเผยจดหมายและภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัวทั้งหมดบอกเล่าเรื่องราวที่พวกเขาไม่เคยรู้ ฉันเก็บทุกอย่างไว้เพราะหวังว่าสักวันหนึ่งพวกแกจะเข้าใจชายชราพูดเสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความรักที่ซ่อนมานาน เด็กชายยิ้มเล็กๆน้ำตาไหลรินเสียงเพลงของเขาเปลี่ยนจากเศร้าเป็นอบอุ่นมันเหมือนสะพานเชื่อมหัวใจทุกดวงที่แตกสลายมานานหลายปี ทันใดนั้นพ่อของเด็กชายก้าวเข้ามากอดลูกทั้งสองแน่นเสียงสะอื้นและเสียงเพลงประสานกันเป็นดนตรีแห่งความรักและความเข้าใจ น้องสาวเด็กชายยิ้มและร้องเพลงตามพี่เสียงประโยคเดิมกลายเป็นพลังที่รักษาใจทุกคนทุกบาดแผลทั้งเก่าและใหม่เริ่มเยียวยาอย่างช้าๆชายชรามองภาพทั้งหมดรู้สึกได้ถึงความสงบในใจความเศร้าความผิดหวังและความเจ็บปวดทั้งหมดเริ่มละลายไปเสียงเพลงเพียงหนึ่งประโยคของเด็กชายทำให้เขาเข้าใจว่าความรักแท้จริงไม่เคยสูญหาย ทันใดนั้นฝนเริ่มซาแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างบ้านอบอุ่นขึ้นด้วยแสงสีทองทุกคนยิ้มให้กันน้ำตาไหลปนกับรอยยิ้มพวกเขารู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปตลอดกาล เด็กชายปล่อยมือจากพ่อแล้วหันไปมองชายชรารอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความกตัญญูเสียงเพลงประโยคเดิมยังคงดังขึ้นแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความหวังและพลังชีวิต พ่อของเด็กชายพูดเสียงเบาแต่แน่นหนักเราจะไม่ทิ้งกันอีกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเด็กชายพยักหน้าน้ำตาไหลแต่รอยยิ้มเปล่งประกาย ทุกคนยืนอยู่ตรงนั้นเสียงเพลงและความเงียบผสมผสานกันเป็นสมดุลแห่งความรักความเสียใจและความหวังพวกเขารู้ว่าแม้ชีวิตจะผ่านพ้นเรื่องราวที่เจ็บปวดแต่หัวใจที่เปิดรับกันและกันจะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ ทันใดนั้นเสียงเพลงของเด็กชายดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายทุกโน้ตสะท้อนความรักความเข้าใจและความเชื่อมโยงที่ไม่อาจทำลายได้เสียงนั้นเป็นทั้งคำขอโทษคำปลอบใจและคำมั่นสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันอีก บ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและน้ำตาพลังของเสียงเพลงเพียงหนึ่งประโยคได้เปลี่ยนชีวิตทุกคนชายชราพ่อและเด็กๆเข้าใจในที่สุดว่าความรักแท้จริงมักจะอยู่ในรายละเอียดเล็กๆที่เราไม่ทันสังเกต เด็กชายหยุดร้องเพลงมองไปที่พ่อและชายชราน้ำตาไหลพรากแต่หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นทุกคนโอบกอดกันแน่นเสียงเพลงเพียงหนึ่งประโยคทำให้ความเศร้าความเจ็บปวดและความหวังทั้งหมดมาบรรจบกัน ในที่สุดบ้านหลังใหญ่ก็เต็มไปด้วยแสงสว่างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มความสัมพันธ์ที่แตกสลายกลับมารวมกันอีกครั้งเด็กชายและน้องสาวรู้แล้วว่าพลังของความรักและความหวังสามารถชนะทุกความเศร้าและความลึกลับ ทุกสิ่งสงบลงฝนหยุดแสงแดดอ่อนๆส่องลงมา เด็กชายและน้องสาวเดินเข้าไปใกล้พ่อและชายชราพวกเขาไม่พูดอะไรแต่สายตาและรอยยิ้มแทนคำพูดได้ทั้งหมด เสียงเพลงประโยคเดิมยังคงก้องอยู่ในหัวใจของทุกคนเป็นสัญลักษณ์ของความรักความเข้าใจและความหวังที่ไม่มีวันสูญหายแม้เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงแต่พลังของมันจะอยู่กับพวกเขาตลอดไป